อืม นี่ครับเฮ็ดกับข้าวเฮาใส่น้ำให้พอดีเด้อครับเด้อ อ่าเพื่อการเคี่ยวหมูน้ำว่าน้ำมันสิแห้งบ่แห้งกะให้ถือกะพริกแกงให้ถือกพี่น้อง นี่ครับคันเฮ็ดถือกเนี่ยมันโอ้ยแซ่บพี่น้องบ่บ่ได้คุยเด้อครับเด้อเฮ็ดกับข้าวเนี่ย ผมเป็นกุ๊กเด้อครับตะกี้เนี่ยผมเป็นกุ๊กผมไม่ได้เป็นเชฟถ้าผมเป็นเชฟนี่ผมดังไปแล้วครับผมคือเชฟกระทะห้างนะนี่ครับเฮ็ดหยังก็นึกถึงหน้าเมียเด้อครับเด้อมันจังสิเข้าเห็นบ่นี่ อือ เอา หนังมันก็เหนียวอยู่เลยครับน้องหมูปลาเนี่ย เอาเดี๋ยวลุงแอก หั่นให้มันแล้วกันเด้อครับเด้อ เอามาผัดกันพี่น้องใส่น้ำมันลงไปพอประมาณ เอ่อเนื้อหมูหลายอยู่ครับพี่น้องใส่ลงไป พริกกระเทียมพี่น้อง นี่เด้อเฮ็ดหยังนี่ ให้นึกถึงหน้าเมียพี่น้อง ใส่มันหลด นี่ แบบนี้ คิดถึงหน้าเมียครับผมรับรองว่า ละเอียดมุน อืมแบบนี้ก็สับ ใครคิดข้อหน้าเมียนะครับเด้อ สับลงไปพี่น้อง นี่มุนอุ่ยปุ้ยพี่น้องคิดทอดหน้าเมียรถเสื้อรถ อืม อืมใส่ลงไป อ้าวเสร็จแล้วครับผม พริกแกงตลาด ใส่ลงไปนะ ผัดให้หอมมันแล้วก็ผัด แกงกับพริกที่เราสับนะครับผัดให้มันหอมพี่น้อง พี่น้องเอ้ย หอมหอมพริกแกงพี่น้อง โอ้ยหุ่นน่ะลีลาพี่น้อง เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับผม โอ้ยหอมขนาดพี่น้อง ผัดเผ็ดหมูป่าสูตรลุงแอก สุดยอดครับผม ใส่หมูป่าลงไปครับผมโอ้ยหมูเหนียวด้วยครับพี่น้องเนี่ย เป็นหมูป่าแบบ ไม่แก่ครับหนุ่มๆสาวๆ โอ้ย สุดยอดพี่น้องผัดเตาถ่านนะครับใจเย็นๆพี่น้อง อ้าวเสร็จแล้วครับผม ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับใส่ให้ท่วมไปเลยครับผมเพราะเราต้องเคี่ยวสักหน่อยนะครับผมกันหมูเหนียวครับผม อ้าวเติมน้ำให้มันพอดีนะพี่น้องเด้อเสร็จแล้วเขาก็ไม่ต้องเห็นยังพี่น้องปิดฝา เคี่ยวมันไปอืมแบบนี้ ว้าวเดือดแล้วพี่น้อง เอามาปรุงกันเลยพี่น้องน้ำมันหอยใส่ลงไป หลายๆยังแซ่บ เอาผงปรุงรสใส่ลงไป น้ำปลาพี่น้องสักสองสามรอบ สีลงไปพี่น้องเสร็จแล้วก็ ทำการโคเล่โคเล่พี่น้องโอ้ย ใส่น้ำให้พอดีนะครับเด้อให้หมูมันเปื่อยพอดีแหละพี่น้องเมื่อเอาที่ละสีสัน หอมขนาดพี่น้องขนาดพระท่านเลี้ยวเด้อเนี่ยโอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้อง กระซ้ายพี่น้องบ่ได้หั่นเด้อหั่นสดๆรส นี่ครับนึกถึงหนาเมียไว้นะครับเด้อซอยยิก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 พี่น้องบ่ต้องมือนี่บ่ต้องย่านมันขาดพี่น้องบ่ขาดดอก นี่ใส่ไปรวด นี่ซอยทีทีพี่น้องปฏิโต พูดนะพูดนะพูดนะโอ้ โอ้ยนึกถึงหนาเมียไว้พี่น้องซอย อืมจะเจอ อืม ใส่ลงไปด้วยบัดนี้ อืม อืม พริกไทยอ่อนพี่น้อง สับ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 หั่นอืม ใส่ลงไป นี่พี่น้อง คือทอดหนาเมียซอยรถพี่น้อง เหนียวเหนียวต้องแบบสนใจมัน พูดละ ซอยยิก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 พี่น้องใส่รถอืม อืม อืมเอา เสร็จแล้ว ใส่ลงไป อ้าวเสร็จแล้วกับพี่น้องโคเล่อีกเครื่องหนึ่งบาทเนี่ย เบิ้งสีสันพี่น้องเบิ้งเอาเด้อ ภาษาเฮ็ดกับเขาวมันสิยากพี่น้องคือทอดหน้าเมียไว้ รับรองว่าเฮ็ดแซ่บเฮ็ดงามแท้ๆกับเขาวเนี่ย โอ้ยสีสันพี่น้องเบิ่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 งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ตาแซ่บตาแซ่บตาแซ่บคุณน่ะ สุดยอดอีหลีเด้อ ซอยจังใดให้มันละเอียดมาเบิ่ง จับแบบนี้หาใบใหญ่ๆก่อนครับผมแล้วก็เอาเลี้ยงแบบนี้ แบบนี้แบบนี้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไป เลี้ยงแบบนี้แบบนี้นะครับนะแล้วก็เฮ็ดจังซี่ ม้วนหักลงไปแบบนี้ครับผมแล้วก็เฮ็ดมีดจังซี่นะครับเด้อนี่ หลับตาซอยเลยพี่น้อง โอ้ยละเอียดคักพี่น้องหยาบคือหยังมีดบ่เข้าเอา ใส่ลงไป อืมลูกโดดโยนลงไปพี่น้องเพิ่มความจัดจ้านมา ซิมเบิ้งบัดนี้เอ้ยพี่น้อง โอ้สุดยอดดีนะครับเมนูนี้ นานๆได้กินครับผม โอ้ยข้าวสวยฮ้อนๆพี่น้องมาซิมเบิ้ง ปาดเปะเลยเฮ็ดกับเขาวนึกหนาเมียไว้พี่น้องบ่ต้องปรุงเพิ่มแซ่บอีหลีบ่ได้โม้ รสชาติได้แล้วพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งแซ่บโอ้ยสุดยอด มีความมันครับผมหมูป่าเนี่ย สุดยอดดีเลยพี่น้องเอา สุดท้ายท้ายสุดครับนี่ครับใบกะเพราใส่ลงไปหลายๆนี่แบบนี้ อืม นี่ครับเฮ็ดกับข้าวเฮาใส่น้ำให้พอดีเด้อครับเด้อ อ่าเพื่อการเคี่ยวหมูน้ำว่าน้ำมันสิแห้งบ่แห้งกะให้ถึกกะพริกแกงให้ถึกพี่น้อง นี่ครับคันเฮ็ดถึกเนี่ยมันโอ้ยแซ่บพี่น้องบ่บ่ได้คุยเลยครับเด้อเฮ็ดกับข้าวเนี่ย ผมเป็นกุ๊กเด้อครับตะกี้เนี่ยผมเป็นกุ๊กผมบ่ได้เป็นเชฟถ้าผมเป็นเชฟนี่ผมดังไปแล้วครับผมคือเชฟกระทะห้างอะนะเอาพี่น้องเบิ่งเอา มาเด้อมาเด้อพี่น้องมามาน้ำกัน อู้ แซ่บแต่นายพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด อ่ะเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง อืม ตักใส่จานมาเนี่ย โอ้ย สะอ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ ได้สองจานใหญ่ๆเลย พูดนะ เต็มกระทะอยู่พี่น้องเบิ่ง จานมาใส่อีกพอแล้ว เอามาแซ่บๆน้ำกันเด้อครับเด้อเบิ่งเอา เสร็จเรียบร้อยครับผมผัดเผ็ดหมูป่าสูตรลุงเอ็กนะครับนี่ครับทำตามได้เด้อครับเด้อสูตรนี้แซ่บแซ่บพี่น้อง เผ็ดง่ายๆแซ่บๆพี่น้องคุณนี่ก็ยังเหลืออยู่ในกระทะ เอามากระฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงแอ๊กกันเด้อครับเด้อมากินข้าวน้ำกันพี่น้องอยู่ดีมีแห้งคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ